สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม คลื่นเติมใจเรดิโอ หนึ่งร้อยสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ภูมิใจเสนอ รายการนำคนมาเล่ามีข่าวมาคุย สารพันเรื่องเล่าข่าวคนดีคนเด่น ข่าวเศรษฐกิจ การเมือง การศึกษา พร้อมทั้งเรื่องราวประเพณีวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชาวจังหวัดมหาสารคาม มาเล่าสู่กันฟัง เพื่อร่วมกันพัฒนาให้เป็นเมืองที่น่าอยู่น่าอาศัย และเป็นเมืองแห่งความสุขอย่างแท้จริง ดำเนินรายการโดยทีมงานสสสำลีรักสุธี สสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย
ผมเห็นผมเข้าใจ ในปัญหา ที่สื่อ มาจากแววตาประชาชน เป็นดีกา น้ำตาเปื้อนมามากล้น สื่อถึงความจน ท่วมท้นในแผ่นดินนี้ ผม
อ่า สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะท่านสสสำลีหลักสุทธีอ่าบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยมอบหมายให้กับอ่านายประสาทธุรนิต อ่านายธนบุญวรคามินนะคะพร้อมกับนายสุขวัฒน์ หน่อยล้านเล่า นายบุญหลอดจันทเรื่อง และนายพงษ์อนันต์โยวผุยหรือว่าอ้ายอ้ายผึ่งน้อยเฮานี่แหละ เข้าร่วมประชุมกัน การทำประชาพิจารณาเรื่องการจัดทำโครงการติดไฟฟ้าแสงสว่าง ถนนแจ้งสนิทช่วงหน้าศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม
ค่ะ
ถึงบ้านขวาวซึ่งเป็นที่ประชุมที่มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ดำเนินการได้โดยในการนี้ท่านสสได้มอบ งบ สนับสนุนในการประชุมในครั้งนี้มาด้วยนะคะขอขอบคุณท่านสส มาณโอกาสนี้นะคะสำหรับในเรื่องของภารกิจมื้อนี้นะคะ ค่ะเพราะว่าสิเป็นภารกิจ จากทางตำบลหนองโนนะคะทางน้องแต่เพิ่นก็ไปร่วมงานฌาปนกิจนะคะก็
ค่ะ
ค่ะก็โดยเฉพาะซุมื้อนี้งานต่างๆนี่ก็เข้าใกล้ใกล้กันบ่ได้เนาะน้องแต่เนาะ
ค่ะ ก็อยู่ในช่วงระหว่าง ก็ป้องกันน่ะค่ะ มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า เนาะค่ะ ช่วงนี้ก็ มื้อนี้ก็ได้ยินข่าว เอ่อ มีมาอีกเดะค่ะ ติดมาอีกเป็นรายที่ยี่สิบนะคะ ในช่วง ประมาณหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว ก็คือทางในเพจก็แจ้งมาว่ามีคนติด อ่า เป็นรายที่ยี่สิบนะคะ ก็ฝาก
เป็นตาย้านแท้น้องแต่
เป็นตาย้านค่ะพี่
อ้าวสารคามเฮาก็สิ นำหน้าทุกจังหวัดแท้น้อบัดนี้น้อ <laughs> จังใดก็ให้พี่น้องระมัดระวังเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ บ่เหงาบ่คิดฮอด
ค่ะ บ่เหงาบ่คิดฮอดนะคะ
ค่ะพี่น้องแฟนเพลงทางบ้านค่ายบ้านสมศรีนะคะขอบคุณหลายๆเด้อที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการจังใดก็อดสมอุตสาฟังไปสักเกินเด้อพี่น้องซ้ำพ่ออ่าผู้เพิ่นเว้าจาจิจ่อยเก่งช่วงนี้ก็เป็นเป็นมวยหัดขับใหม่เนาะน้องแต่เนาะ <laughs> อ่าของก็มาเข้าได้สองสาม
ค่ะค่ะ ค่ะ
สองสามเที่ยเนี่ยล่ะค่ะคันจังใดก็ฝากอ่าติดตามนำไปเรื่อยๆก็แล้วกัน
ค่ะ ช่วงนี้ก็ขออนุญาตจัดเพลงนะคะเนาะค่ะ
เอาเป็นเพลงผู้ชายหมายเลขสี่ที่แฟนเพลงอ่าสายแหลกเข้ามาก่อนเนาะ
ค่ะ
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 จ้าจ้าสวัสดีค่ะเอาเพลงอย่างคะเจอหมอลำช้ำละ
สาวหมอลำช้ำรัก
อืมค่ะพี่น้องทางโอ้พี่น้องทางน้องโก
อืม
ป้าดอ้ายค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะไอเวนตาดำไอ <laughs>
พี่น้องทางหนองโกเนาะค่ะเนาะ
พี่น้องทางน้องโกนางเอกหมอลำช้ำรักค่ะ
ค่ะ
อ่าฝากไปนี่ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจ้ะสวัสดีค่ะเอาช่วงนี้น้องแต่ให้ทางคอนโทรลเปิดเพลงให้พี่น้องฟังเนาะค่ะ
ค่ะ เปิดเพลงก่อนค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
จ้าเชิญค่ะค่ะเมื่อกี้ผ่านไปเนาะค่ะเนาะสำหรับผลงานเพลงเพลงแรกของพี่น้องที่ให้การสื่อสารเข้ามาฟังผู้ชายหมายเลขสี่นะคะสมสมกับเพิ่นมักอยู่ดอกบทเพลงมีแต่กินใจ
ค่ะ
ค่ะกินใจผู้ฟังกินใจผู้ขอ
ค่ะ ก็เป็นไดค่ะพี่น้องค่ะ
เสียงชัดเจนไปเอาว่าหันมันเป็นกระท่อนกระแท่นจักน้อยก็ต้องขออภัยหลายๆบรรยากาศก็ลมแห้งอ่าโดยเฉพาะด้านหลังนี่น้ำอ่าบรรยากาศลมแห้งๆเนาะน้องแต่เนาะ
อ่า ค่ะ ค่ะ ว่ามันพายุสิเข้าติพี่
อ๋อ
หนูได้ยินว่าพายุวันที่สิบหก
พายุ
สิบเจ็ด แต่ว่าหั้นคือมีแต่ลมเนาะของพี่เนาะ
<laughs> พายุมือสุดท้ายได้มือสิบเจ็ดสิบแปดสุดท้ายค่ะพี่น้องคะในช่วงนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงนำคนมาเล่านำข่าวมาคุยทางคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์คลื่นเติมใจเรดิโอนะคะหนึ่งชั่วโมงเต็มโดยประมาณนะคะโดยท่านสสสำลีหลักสุทธี
ค่ะ สำลีรักสุทธีค่ะ
สสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยขวัญใจพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามซึ่งเป็นผู้ให้การสนับสนุนรายการนี้ให้กับทีมงาน
ค่ะ
ทีมงานหลายคนนี่เนาะน้องแต่
หลายคนค่ะ ก็ผลัดเปลี่ยนเวียนกันมาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงเสาร์อาทิตย์ค่ะบ่ติด เอ่อ ถ้าท่านสสบ่ติด เอ่อ ภารกิจทางใดท่านก็สิมาพบพ้อมาจัดรายการนะคะ อ่า ก็สิช่วงสี่โมงถึงห้าโมงแลงคือเก่าล่ะค่ะ
ค่ะแม่นค่ะ
ค่ะ แล้วพี่น้องเป็นจั่งใดค่ะ โครงการเราชนะเป็นจั่งใดค่ะ พี่น้องที่ อ่า ไปยืนยันตัวตนอยู่ธนาคารกรุงไทยก็ โอ้ย เห็นข่าวแล้วก็เห็นไป
ไป
หลายหลายพี่น้องเนาะค่ะ
ไปอังกันเนาะ
ไปอ้างกันค่ะ
ขนาดเพิ่นว่าบ่ให้ไปใกล้กันพยายามอย่าว่าอย่าไปเอ่อร่วมตัวกันย้อนว่าพี่น้องย้านบ่ได้แต่จริงๆแล้วเพิ่นให้โอกาสฮอดเดือนมีนานะคะ
ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ
แล้วก็บ่ต้องตกใจว่าเจ้าของสิบ่ได้อ่าเราชนะนะคะหรือว่า เจ็ดพัน นี่ต้องได้ทุกคนนะคะ
ค่ะ
อ่าพยายามว่าอ่าให้ไปมือที่คนน้อยที่สุดนะคะมือใดถ้ามันเต็มแล้วเฮาก็บ่ต้องไปแต่ว่าส่วนมากคนสิไปแต่
ค่ะ
ดึกๆได้ตีสี่ตีห้าเนาะไปเข้าคิวไว้
แม่นค่ะแม่นแม่นค่ะ บ่ต้องเป็นห่วงเนาะ
อ่า ค่ะบางหม่องก็สองร้อยเฮาไปเกินสองร้อยละเฮาก็ต้องฟ้าวกลับขึ้นมานะคะค่ะจังใดก็ฝากไว้นำกันแล้วกันในช่วงนี้ก็
ค่ะ
อ่าบ่ธรรมดาเด้ข่าวอันนี้โควิด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
อ๋อค่ะค่ะ
บ่แม่นค่ะ
บ่แม่นเพิ่นขยายเวลาให้อยู่เดะค่ะ เป็นตาเหลือโตนเนาะค่ะเนาะ
<laughs> ค่ะ โอ๊ย
บางท่านก็ได้ยินข่าวว่ากลับมาซื่อๆพะนะได้คิวยาวหลายก็กลับมาซื่อๆค่ะ ค่ะ
อัน
แม
แม่น่ค่ะแม่นๆ
นค่ะแม่นใจเย็นๆเนาะ
แต่ว่าได้ช้าจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ อ่าได้คือเก่าแต่ว่าได้ช้าจักหน่อย
แม่น แม่นแม่นได้ช้าเพิ่นก็สิ สิย้อนหลังให้ดอกค่ะได้เท่อหมู่คือเก่า
ได้ย้อนหลัง
ค่ะ แม่นค่ะแม่นค่ะ
แม่นค่ะ ผู้ใดได้ก่อนหมดก่อน
ค่ะ
<laughs>
บ่เบิดก่อนดอก <chuckles>
ผู้ใดได้ทีหลังก็ใส่ทีหลัง <laughs>
ค่ะ ค่ะ มันก็เป็นห่วงเนาะค่ะบ่คนหลายบ่อยากให้ไปแหย่กันแม้ถ้าเกิดว่ามีผู้ติดโควิดอยู่หั้นน่ะสิเฮ็ดจั่งใดสิบ่ลามไปเบิดทั่วติ <chuckles> แม่นค่ะ แต่ปานนั้นสารคามเราก็ เป็นจังหวัดอันดับเอ่อต้นๆเลยนะคะของเอ่อภาคอีสานเนาะ ค่ะก็เป็นห่วง ค่ะ ลีลาวดีเนาะค่ะเนาะลีลาวดีแม่นบ่ค่ะ
ค่ะเรวตาลีลาวดีนี่ล่ะประประมาณนี้ล่ะเนาะได้ยินแต่เพิ่นฟัง
โอ้เนาะ ค่ะ โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณพี่น้องนะคะที่ให้เกียรติติดตามรับฟังอ่าสื่อสารงานเพลงกันเข้ามาถามข่าวอ่าพร้อมกับอ่าบ่ว่าสิเป็นในเรื่องของการมอบเพลงให้นักจัดรายการให้กำลังใจ
ค่ะ
ดีใจสำหรับพี่น้องที่เปิดเครื่องรับฟังเมื่อวานนี่ก็เห็นอกเห็นใจพี่น้องอยู่ดอกช่วงพี่มนต์มาจัดน่ะอันโทรศัพท์ก็เงียบเงียบ เห็นใจในช่วงว่าหวยออก
โอ้ยแม่นค่ะแม่นๆเป็นไดล่ะโศกบ่ล่ะค่ะพี่มนต์โศกบ่
<laughs> เพิ่น อัน บ่ค่ะบ่บ่
ติ
อันเพิ่นบ่คล้ายๆกับว่าเพิ่นบ่ทันมีใจโทรมา
อืมเพิ่นกำลัง
จ้าเพิ่นก็เออเพิ่นกำลัง
พะวงอยู่กับนั่นเนาะก็ลุ้นๆกันเนาะค่ะช่วงบ่าย
ค่ะก็มีความหวังมื้อนั่นล่ะมื้อวันที่สิบหกนี่ล่ะผู้ใดได้ก็ดีใจนำเนาะ
ค่ะ
ค่ะเฮาเว้าเรื่องซีเรียสแล้วเฮาก็มาเว้าเรื่องนี่ล่ะเรื่องการความหวังเกี่ยวกับหวยนี่ล่ะพอได้หัว
ค่ะแม่นค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเว้าเรื่องโควิดหรือว่าเว้าเรื่องการสูญเสียเนี่ยเฮาก็เป็นอ่าหดหู่นะคะ
ค่ะ
บ่แม่นว่าแต่สิบอกแต่พี่แต่น้องนะคะทีมงานสสเฮาออกพื้นที่เฮาก็ต้องระมัดระวัง
ออกพื้นที่ตลอดค่ะ
อ่าสุขภาพร่างกายนำในการสวมแมสหรือว่าการ อ่าออกพื้นที่นี่ ห้ามขาดเป็นเด็ดขาดที่สวมแมสเวลาเว้าเฮาก็บ่ต้องไปเปิดหน้าเว้ากับเพิ่นก็ได้ดอกเนาะ
ค่ะค่ะ บ่ค่ะเมื่อกี้น้องเตไปงานศพน้องเตก็ป้องกันตัวเองดีสวมแมสตลอดเลยค่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมบอกอ้ายเผิงหน่อยนำแน่อย่าอย่าย้านแต่เจ้าของบ่รอหลายนั่น <laughs> ค่ะพี่น้องทางแฟนเพลงทางโอเคดมหน่อยเนาะค่ะ
ค่ะ
อิหยังก็เลวลีวดา
ลี ลีลาวดี
ลีลาวดีค่ะเอาจังได๋ก็เดี๋ยว
ค่ะ
ตามคิวกันแล้วกันเนาะค่ะเบิ่งเวลาเวลาแล้วนะคะก็ให้พี่น้องได้ฟังเพลง อ่าอีกจากผลงานเพลงกันแล้วกัน
ค่ะ
อ่าเป็นบทเพลงจากพี่น้องทางน้องโกที่นางเอกหมอลำชำลักว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะเชิญค่ะการนี้เนาะค่ะเนาะค่ะสองสาวก็สิ ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องที่ฟังรายการอยู่ในขณะนี้จงมีแต่ความสุขนะคะสำหรับ ในเรื่องของ รายการก็ฝากไว้น้ำคือเก่านะคะสี่โมงหอดหาโมงค่ะขอบคุณท่านสสค่ะท่านสสสำลีรักสุทธีค่ะสำหรับนี้ไว้สำนีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะพ้อกันใหม่ค่ะ หวัดดีค่ะ